จับตา F-16 ปูพรมทิ้งไข่ชุดใหญ่ ทัพภาคที่ 1 และทัพภาคที่ 2 ปฏิบัติการพิเศษ ใครเริ่มก่อน เราจบให้ยึดคืนหมดกองทัพบกประณามการใช้อาวุธข้ามแดนของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไทย ขณะประกาศกำจัดกองทัพกัมพูชาให้สิ้นสภาพ รวมทั้งพื้นที่สระแก้วที่ไทยเข้ายึดคืนแล้ว และยังคงมีการตอบโต้ของสองฝ่าย โดยล่าสุดวันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2568 เวลา 1 นาฬิกากองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังบุรพาว่า กระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาได้ตกใส่บ้านเรือนราษฎรจำนวน 2 หลังคาเรือน ในพื้นที่บ้านโคกทหาร หมู่ที่ 5 ตำบลทับเสด็จ จังหวัดสระแก้ว ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นการกระทำที่ละเมิดอธิปไตย กระทบต่อความปลอดภัยของประชาชน และขัดต่อหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง กองทัพบกยืนยันว่าฝ่ายไทยยังคงปฏิบัติภายใต้หลักสากลอย่างเคร่งครัด พร้อมดำเนินมาตรการทุกด้านเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนไทย และจะตอบสนองต่อการยั่วยุหรือการโจมตีที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติอย่างจำเป็นเหมาะสม ขณะที่ในวันเดียวกันใน Facebook Army Military Force ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงสถานการณ์ชายแดนทั้งสองฝั่งว่า ด่วนทหารกัมพูชาใช้โดรน FPV และโดรนกามิกาเซ่โจมตีทหารไทยในพื้นที่พระวิหาร พื้นที่ภูมะเขือ พื้นที่เนิน 600 พื้นที่ช่องอ่านม้า พื้นที่ช่องบก พื้นที่ปราสาทตาควาย พื้นที่ชำแต และพื้นที่พลานยาว หน่วยชุดปฏิบัติการพื้นที่หนองหญ้าแก้ว เก็บกู้ทุ่นระเบิด PMN 2 จำนวน 2 ทุ่น สภาพพร้อมใช้งาน หลังยึดคืนพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ย้ำหลักฐานชัดทหารกัมพูชาวางระเบิดใหม่ ด้าน Facebook เดชานฤนาถได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์ในวันนี้ โดยให้จับตาปฏิบัติการการทำลายล้างกองทัพกัมพูชาอย่างสิ้นสภาพว่า เช้านี้ทุกเขตของพื้นที่ภาคที่ 2 มีการระดมยิงปืนใหญ่อัตราจรจากฝั่งไทย ปูพรมใส่กองทัพเขมรอย่างหนัก หลังจากช่วงเวลา 4:45 น.ของวันนี้กองทัพเขมรได้ยิง BM-21 เข้ามาฝั่งไทยหลายลูก และคาดว่าวันนี้จะมีการขึ้นปฏิบัติภารกิจของฝูงบิน F-16 เพื่อปูพรมทำลายฐานที่มั่นทางทหารเขมรให้สิ้นแบบเด็ดขาด เพื่อยึดคืนพื้นที่กลับคืนให้จบลงเร็วๆ วันนี้การสู้รบน่าจะหนักสุดเพื่อละลายกองทัพเขมรให้หมดสภาพไปแบบถาวร ตามนโยบายของกองทัพและนายกรัฐมนตรี ส่วนสถานการณ์ทางภาคหนึ่งสายรายงานว่าเมื่อวานได้เกิดการปะทะกันหนักขึ้น เบื้องต้นมีรายงานว่าไทยเสียกำลังพลไป1นาย และวันนี้เราอาจจะได้เห็นปฏิบัติการพิเศษเพื่อทวงคืนอธิปไตยของไทยทั้งหมดกลับคืนมาจากเขมร และการตอบโต้ที่จะสร้างหายนะอย่างหนักต่อกองทัพเขมรแบบเดียวกันกับภาค 2 นอกจากนี้เพจ Smart Soldier Strong Army ยังได้มีการโพสต์แบนเนอร์พร้อมกับข้อความระบุว่า ทำลายให้สิ้นสภาพ จากสถานการณ์ชายแดนที่กัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน และใช้อาวุธโจมตีกำลังพลของไทยอย่างต่อเนื่อง ถึงเวลาที่คนไทยต้องส่งเสียงให้โลกได้ยินว่าความจริงคืออะไร ขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยร่วมกันติดแฮชแท็กทำลายให้สิ้นสภาพ เพื่อยืนหยัดจุดยืนของเราว่าไทยมีสิทธิปกป้องตนเองอย่างชอบธรรม เมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้อาวุธโจมตีเรา เรามีหน้าที่ต้องทำลายภัยคุกคามให้หมดสภาพความ